ตะลึง เลขตรง กล้วยประหลาด ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ทีแรกวันนี้ป้าป๊ะว่าจะไม่ลงคลิปอีกแล้ว แต่พออ่านข่าวถึงกับตะลึง เพราะเลขจากกล้วยประหลาดชุดนี้ตรงกับอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลาย ตรงกับชุดนี้ 1 ปีมีครั้งและปังทุกครั้ง รวมทั้งไปตรงกับเลขที่ตามั่งชอบอีกด้วยค่ะ ดังนั้นป้าป๊ะก็ไม่ขอพลาด ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดเมื่อวานนี้ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ณ สวนของพี่น้องชาวแพร่ ซึ่งอาศัยอยู่ ณ บ้านเลขที่ 75/1 หมู่ 3 บ้านวังวน ตำบลสบสาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ที่พบว่ามีกล้วยประหลาดออกเครือกลางลำต้น หัวปลีชี้ขึ้นฟ้า ซึ่งต่างจากกล้วยปกติที่จะมีหัวปลีชี้ลงดิน และเมื่อข่าวนี้ได้แพร่ออกไป ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเจอ กล้วยที่ออกเครือกลางลำต้น และหัวปลีชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้ และที่สำคัญ ต้นกล้วยประหลาดต้นนี้ดันไปเกิดใกล้ๆ กับบ้านของคนดวงเฮง ที่เคยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 รับเงินไปร่วมๆ 12 ล้านบาท ดังนั้นทุกคนที่ได้พบเห็นกล้วยประหลาดต้นนี้ จึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าต้นกล้วยต้นนี้น่าจะเกิดมาให้โชค ดังนั้นก็แน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ทราบข่าว และมีความเชื่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ไม่รอช้าที่จะนำดอกไม้ธูปเทียน เพื่อมาขอโชคขอลาภจากกล้วยประหลาดต้นนี้ และแล้วสิ่งที่พวกเรารอคอยก็มาถึงกันแล้วค่ะ เพราะทุกคนต่างจับจ้องไปที่จำนวนหวีกล้วยเครือนี้ ซึ่งจากผลการนับซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ชัดๆ เลยค่ะ 9 หวี แล้วก็ไม่พลาดที่จะนับจำนวนลูกของกล้วยทั้งหมดจาก 9 หวี ซึ่งผลปรากฏว่านับได้ทั้งหมด 91 ลูก อีกครั้งนะคะ 9 หวี 91 ลูก อุบะเพื่อนๆ จำกันได้ไหมคะ 91 นี่เลขอะไร เพราะถ้าเพื่อนๆ ย้อนไปดูคลิปที่ป้าป๊ะลงให้ในงวด 16 พฤศจิกายน 63 นี้ เลขจากอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วลาย ณ วัดสว่างอารมณ์ ในส่วนของเลข 2 ตัวที่เกาะกลุ่มลอยเด่นให้เห็นชัดๆ ก็ 91 หรือ 71 ชัดๆ เลยค่ะ ยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ ที่เด็ดไปกว่านั้น 91 19 ยังไปตรงกับเลขในคลิป ชุดนี้ 1 ปีมีครั้ง ปังทุกครั้ง และงวดนี้ปีนี้จัดไป ซึ่งเนื้อหาในคลิปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีครบรอบวันประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ครบรอบ 105 ปี ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม โดยในพิธีได้มีการจับฉลากประธานลูกศิษย์เพื่ออัญเชิญเทียนชัยให้กับประธาน ซึ่งสาธุชนคนที่โชคดีคนนั้นคือหมายเลข 1991 สาธุค่ะเพื่อนๆ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น นอกจากนี้ยังมีอีกชุดค่ะที่เลขตรงกัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่เคยตามเลขตามั่งที่เป็นเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ตามั่งถูกมาเกือบทุกงวด โดยเฉพาะงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ตาถูกไปหลายแสน ส่วนงวดล่าสุดตาก็ได้เลขวิ่งไปหลายหมื่น สำหรับงวดนี้เลขที่ตามั่งชอบมี 18 19 35 69 สาธุค่ะเพื่อนๆ เลขเหมือนแบบนี้ หลายๆ งวดที่ผ่านมาก็เคยปังมาแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ส่วนชุดเลขของตามั่งชุดเต็ม ยังไงป้าป๊ะจะสรุปให้อีกที ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนสมหวังและปังๆ กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ